เฮ้ยเราให้สัมภาษณ์ดิเราอะ เราให้สัมภาษณ์ดิเราอะ
เฮ้ยทำไมเฮ้ย เอาจริงว่ะ
30 วัน 30 คลิป challenge ตัวเองทำวิดีโอลง YouTube ทุกวันจะเป็นไปได้หรือไม่ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับผมกั้งนะครับวันนี้มาเปิดรายการกันแบบแปลกๆวันนี้ผมจะไปเที่ยวราตรีนิดนึงนะครับผมพอดีว่ามีพี่คนหนึ่งเขาชวนไปเที่ยวนะผมก็เลยอยากจะให้ไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าตอนนี้หลังจากโควิดแล้วเนี่ยร้านกลางคืนหรือสถานที่กลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับผมอย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะผมก็คือเรียกแก๊ปนะผมเดี๋ยวเราไปเรียกแก๊ปแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับ ครับผมและตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่ร้านเพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นไงบ้างครับ วันนี้เราก็จะกินแบบเบาๆนะครับผมอันนี้มันเป็น ชาเขียวนะครับผมไม่ใช่เหล้านะครับ คือเอาจริงการมาเที่ยวกลางคืนครับผมมันก็เหมือนการปลดปล่อยอย่างหนึ่งนะ มันก็เหมือนแบบว่าเรามา enjoy ต่างๆครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอพี่ๆเขามานิดนึงนะผมวันนี้เหมือนแบบมาคนแรกเลยไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนครับในส่วนของ เมนูต่างๆของร้านเพลินครับผมดู ก็จะมีเมนู recommend ต่างๆนะครับผม เมนูนี้ค่อนข้างหลากหลายนะผมก็บรรยากาศร้านเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการนั่งชิลๆนะครับผมแล้วก็จะมีห้องคาราโอเกะแล้วก็จะมีน้องๆ PR เนี่ยมาบริการด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแบบ ให้น้องๆมาชงเหล้ามาชวนคุยต่างๆนะครับผมนี่ก็เป็นห้องคาราโอเกะครับผม ค่อนข้างกว้างขวางครับจุได้ประมาณ1 2 3 4 5 6ประมาณสัก 6-7 คนนะครับผมแบบนั่งสบายๆหน่อยแต่ถ้านั่งแบบแออัดหน่อยก็น่าจะประมาณ10 คน 15 คนนะครับผม นี่รอกินแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆ PR นะครับผม ชื่ออะไรครับผม
ชื่อกล้วยเหรอ
มองกล้องดิมองกล้อง
ไม่มองอ่ะ ไม่มอง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกล้วยอ่ะ
ชื่อเอ้ย ได้เหรอ
ได้
ทำงานที่นี่นานยัง
ได้แล้วอ่ะ
นานแล้วนี่กี่วันกี่เดือนกี่ปี เอ้ย เราให้สัมภาษณ์ดิเราอะ ครับตอนนี้ครับก็กลับบ้านไปแล้วครับผมบรรยากาศก็ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ตามสภาพนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวโดนกฎหมายเล่นงานเอานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่าผมจะทำอะไรต่อสำหรับวันนี้ไปนอนก่อนครับผมสวัสดีครับ